สวัสดีครับครัวคุณชินอร่อยง่ายๆสไตล์บ้านๆเดี๋ยววันนี้ผมพาไปทำน้ำพริกกะปิกินกันครับกระเทียมจีนครับพริกแดงจินดาพริกขี้หนูสวนความเผ็ดปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลานิดหน่อยครับ มะนาวครับ ความเปรี้ยวก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมจะใช้ทั้งหมดสองลูกครับ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ จากนั้นใส่มะเขือพวงลงไปครับ ลืมใส่ผงนัวครับใส่ผงนัวลงไปหนึ่งช้อนครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับผม เสร็จแล้วครับน้ำพริกกะปิของเราเดี๋ยวไปทำไข่ทอดชะอมกันต่อเลยครับไข่ไก่ครับ ใส่ผงปรุงรสไปด้วยนิดนึงนะครับจะได้มีรสชาติ ตีไข่ให้แตกแล้วใส่ชะอมลงไปครับ แห้งไปครับผมจะใส่ไข่ไก่อีกสองฟองครับ โอเคได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยครับ ผมจะใส่น้ำมันลงไปแค่นิดเดียวนะครับใช้เป็นน้ำมันมะกอกผมจะทอดกับกระทะทอดไข่ม้วนนะครับเวลาเราทอดไข่ออกมาแล้วไข่ของเราก็จะหนานะครับ อร่อยนะครับไม่อมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่ากลางดูนะครับว่าข้างในเขาสุกหรือยัง โอเคครับข้างในก็สุกแล้วครับ สุกแล้วเดี๋ยวเราเอาลงไปหั่นกันเลยครับ หั่นเป็นชิ้นตามความต้องการของเราเลยนะครับ เนี่ยครับเราจะได้ไข่ชะอมแบบหนาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะครับ แบบนี้ทานอร่อยนะครับ ต่อไปทอดปลาทูกันต่อเลยครับ โอเคครับ สุกแล้วครับ เดี๋ยวไปจัดจานกันเลยครับ โอเค ผมก็จัดจานไว้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยทำสามารถทำตามได้เลยนะครับ อร่อยแน่นอน เพื่อนๆคนไหนดูคลิปจบแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือกดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ระหว่างนี้ผมก็มานั่งกินครับ อร่อยมากๆเลยครับ คุณแฟนเขาก็ชอบมากๆเลยนะครับ เนื่องจากเขาไปร้อยไหมมานะครับ เขาก็เลยยังกินไม่ค่อยได้นะครับ อ้าปากไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ